สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานครับผม สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า ตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ติดตามหลายๆ คลิป หลายๆ ช่องทาง เกี่ยวกับหล้าน้อยก็ดีหลายๆ อย่างครับ แต่ที่ผมนั่งดูและประทับใจมีอยู่คลิปหนึ่ง คลิปที่พ่อเอกเอาลงครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้าครับพี่น้อง สิ่งที่ผมเห็นคือทุกคนในบ้านเตรียมตัวไปร่วมงาน ผมมานั่งเบิ่งคิดในใจ ผมเป็นคนคิดไปเองหลายหรือเปล่า อันนี้ก็บ่ฮู้นะ แต่ความรู้สึกที่ผมมองเห็นที่หล้าน้อยและทุกคนในบ้านเตรียมตัวเหมือนแม่ทัพ เขาเอิ้นศูนย์หน้า แม่ทัพท่านหนึ่ง แม่ทัพหญิงท่านหนึ่งกำลังจะเดินทางไปร่วมงาน มันเป็นความรู้สึกของผมเองเด้ บ่ฮู้ว่าทุกคนดูแล้วคิดยังไง พ่อเอกบอกว่าเตรียมตัวจะเดินทางไปร่วมงาน เหมือนแม่ทัพเพิ่นกำลังสิเดินทางไปร่วมงาน มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ นะ เป็นแม่ทัพที่ประชาชนหรือทุกคนหลายคนรอคอย แม่ทัพคนนี้มาร่วมงาน มันเป็นความรู้สึกที่ผมเบิ่งแล้ว ป๊าด หล้าน้อย ถ้าแม่นหล้าน้อยบ่ไป เหตุการณ์สิเป็นจั่งใด งานนี่สิเป็นจั่งใด อะไรหลายๆ อย่าง มันเป็นความรู้สึกที่ผมประทับใจไง ป๊าด พอหล้าน้อยประกาศจะร่วมเดินทางไป หล้าน้อยบอกว่าหล้าน้อยเป็นแขกรับเชิญ หรือศิลปินรับเชิญครับพี่น้อง ผมก็นั่งเบิ่งคิดในใจ ป๊าด เพิ่นคือแม่ทัพที่จะเตรียมไปร่วมงานงานหนึ่งนะ พอเฮาเบิ่งไป เฮ้ย แม่ทัพกำลังจะไป พวกเราในฐานะ FC นะ ผมเชื่อเลยว่าพอหล้าน้อยประกาศจะไปร่วมงานแค่นั้นแหละ FC หลายๆ ท่านซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยเด้ เพิ่นอยู่ไกลนะ เพราะว่ารอดู รอเชียร์ รอชม หนึ่งที่ผมบอก ยามใดอดใจบ่ไหวแล้ว FC ทุกท่านรอคอยหล้าน้อย รอติดตามหล้าน้อยขึ้นเวทีใหญ่ไง สิ่งที่ FC ทั่วประเทศ FC หล้าน้อยทั่วประเทศรอคอยคือ อยากชม อยากเชียร์ อยากให้กำลังใจหล้าน้อย อยากเห็นหล้าน้อยยืนบนเวทีใหญ่ เหมือนกระทั่งผมพูด หล้าอยู่ไหนทุกคนพร้อมจะตามไปเชียร์ติดตามทุกอย่าง แม้กระทั่งหลายๆ ท่านไปติดตามถึงขอบเวที นี่คือความรู้สึก หล้าอยู่ไหนเราก็จะไป แม่นบ่ครับพี่น้อง คืออย่างผมบอกละ โตเกียวเชิญหล้าน้อยไปร่วม ผมก็ซื้อสาวน้อยวงสอง ทำไมเราจะไม่ซื้อตั๋วล่ะ ผมก็ซื้อเรียบร้อย รอดู รอเชียร์ รอชม เพราะผมก็รอไปดูหล้าน้อย หล้าน้อยอยู่ที่ไหนเราก็จะพร้อมที่จะไปให้กำลังใจลูกสาวครับพี่น้อง เราพร้อมที่จะติดตาม พร้อมที่จะเชียร์หล้าน้อย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เราอยากเห็นอยากดู การที่เราได้ดูหล้าน้อยมันคือความสุขของ FC ทั่วประเทศและทั่วไทย แม้กระทั่งผม ผมติดตาม ผมติดธุระไม่ได้ไป ผมก็ซื้อกลุ่มปิดเชียร์ให้กำลังใจ แม่นบ่ครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่ผมต้องการและติดตาม มันเป็นความสุขของผม ผมเชื่อเลยว่า FC หลายท่านก็คิดเหมือนกันกับผม เพราะว่าการได้เชียร์ได้ชมได้ติดตามหล้าน้อยเป็นความสุขส่วนบุคคล ไม่มีใครมาสามารถอธิบายได้นอกจากเราเอง ถ้าไม่ได้ดูเราก็บ่เป็นตาอยู่นะ มันเป็นความสุข ผมได้ดูมันก็โล่ง ดึกปานใดผมก็รอเบิ่งรอเชียร์คือเก่า เพราะผมเชื่อเลยว่าวันนี้จะมีเพลงอะไรใหม่ๆ หลายๆ อย่างให้เราได้เห็น และทุกคนก็รอติดตามพลังเสียงหล้าน้อย บวกกับเครื่องเสียงใหม่ อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ย คิดไปประทับใจพี่น้อง FC หลายท่านเห็นหล้าน้อยเดินทางไปถึง โอ้ ผมประทับใจ ประทับใจอย่างไหนครับพี่น้อง ทุกคนมาหาหล้าน้อย มาถ่ายรูปหล้าน้อย แม้กระทั่งหลายๆ ท่านไปอุดหนุนเสื้อหล้าน้อย โอ้ย ผมเบิ่งแล้วก็ประทับใจ นี่คือสิ่งที่ FC ทั่วประเทศทั่วไทยที่ติดตามหล้าน้อย พร้อมที่จะชม อยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ นี่คือความรู้สึกดีๆ แม้กระทั่งลูกศิษย์หล้าน้อย แม่ฮักจากต่างแดน เพิ่นก็มอบมาลัยให้ลูกศิษย์หล้าน้อย หรือน้องโซเฟีย 10,000 บาท ป๊าด ผมเบิ่งแล้ว น้องโซเฟียมาถูกทางแล้ว นี่ อันนี้คือดีใจกับน้อง เห็นไหม ลูกศิษย์หล้าน้อย แค่ประกาศตัวแค่นั้นแหละ พ่อฮักแม่ฮักที่ฮักหล้าน้อย เพิ่นก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรามองเห็น แค่ทุกคนเปิดใจ เดินทางมาถูกทาง วันศิลปินวงหนึ่ง ผมมองเห็นชัดเจน และปีนี้น่าจะมีความสุขสุดๆ เพราะทุกคนเข้ามาอย่างจริงใจ เปิดใจ ไม่ปิดหูปิดตาเหมือนแต่ก่อน เปิดหัวใจ เปิดอกเข้ามา ทุกคนมีความสุข หลายๆ ท่านมีความสุข เห็นภาพประทับใจ หล้าน้อยเดินทางไป ทุกคนแม้กระทั่งคนในวงทุกคนที่ถ่ายคลิปก็ดีใจ หลายๆ ช่องติดตาม หรือทางโจ 1 โจ 2 เขาเห็นเขาก็อู้ดีใจ หล้าน้อยได้ไปเดินทาง ทุกคนพร้อมที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆ นี่คือความสุดยอด สำหรับหลายๆ ท่านถามมาว่า เฮ้ย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เจ้าบ่ได้ไปอบรมโจ 1 โจ 2 JO 1 JO 2 กับเขา เจ้าสิไปจั่งไหนมาจั่งไหน ผม อันนี้คือสไตล์ผมอยู่แล้ว อันนี้ผมสิเว้าให้ฟังว่า ขออนุญาตพูดนิดนึง บางท่านไม่เข้าใจก็ทักหลังบ้านมาถามอยู่ นี่คือสไตล์ผมอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ เอาง่ายๆ ถ้ามีโอกาสผมร่วมแน่นอน แต่เราเป็นสไตล์ของเรา ถ้าย้อนอดีตไปได้ ในอดีต เจ้าเคยเห็นมันจะมีทหารกลุ่มหนึ่ง ที่เขารักประเทศชาติ ที่คอยปกป้องประเทศชาติ แต่เขาไม่ได้ไปร่วมเป็นทหารหลวง เขาก็จะเป็นหน่วยที่รักษาประเทศชาติ คอยๆ ทำลายข้าศึกเล็กๆ น้อยๆ ที่รอบเมือง โดยที่เขาไม่ได้ไปประกาศตัวเป็นทหารโดยตรง แม่นบ่ อันนี้คือบ่ได้เว้าเจ้าของดูดีเด้ ถึงเราไม่ได้ไป แต่เราอยู่ในรอบนอก แต่เราพร้อมที่จะทำดีกับหล้าน้อย พร้อมที่จะปกป้องหล้าน้อย ผมเชื่อเลยว่าถ้ามีสิ่งไม่ดีอันไหนที่ดราม่าขึ้นมา นี่แหละช่องผมนี่แหละ พร้อมที่จะปกป้อง เปิดหูเปิดตาเปิดใจ เปิดหน้าขึ้นมา ผมบ่มีแอบแฝง เห็นหน้าก็คือเห็นหน้า อันไหนถูกคือพูด อันไหนไม่ถูกคือไม่พูด อันไหนสิ่งที่คนที่พูดไม่ดีกับหล้าน้อย พร้อมที่จะออกมาปกป้อง เอาหน้าเผชิญ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละผมถึงบอกว่าถ้าย้อนไปได้ในอดีตชาติ หรือสมัยตะกี้คือเฮาเบิ่งหนังแหละ จะมีทหารกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้ไปร่วมทหารหลวงเนาะ เขาก็จะคอยซุ่มซอยปกป้อง รักษารอบนอกช่วยประเทศชาติ นี่ก็คือกัน ถ้าเปรียบเทียบผมก็เหมือนคนที่อยู่ตามป่าตามดงนี่แหละ ที่อยู่รอบนอก ถึงเราไม่ได้ประกาศตัวเต็มร้อย แต่เราทำคุณงามความดีด้วยความจริงใจ สละเนื้อสละตัวได้ พร้อมที่จะปกป้อง ทำไมถึงกล้าพูดขนาดนั้น เอ้า ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนไปดูทุกคลิปที่นะ สิ่งที่ผมไหน อันไหนดราม่าไหนไม่ดี ผมก็ออกมาพูดเลยนะ ไม่ได้กักตัวเอง พูดอย่างเต็มอก และประกาศทุกอย่างว่าผมคือพร้อมที่จะสนับสนุนหล้าน้อย สิ่งที่เราทำดีใครก็เห็น สิ่งที่เราทำดีไม่มีใครว่าเรา แม้เราจะอยู่ในสถานะไหน เขาก็เข้าใจเรา แม่นบ่ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าไปในร้อยหนึ่ง เรานำเสนอสิ่งข้อมูลที่ถูกต้อง นำเสนออะไรแล้วไปไม่ทำลายให้หล้าน้อยเสียหาย ปกป้องในสิ่งที่สมควรปกป้อง ปกป้องในสิ่งที่ถูกต้อง อันไหนไม่เข้าใจพร้อมที่ปรับจูนใหม่ อธิบายใหม่ แก้ไขใหม่ให้ถูกต้อง แม่นบ่ครับ นี่คือเราทำดีอยู่แล้ว ถึงเราจะอยู่ตรงไหน เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนและเชียร์ แม่นบ่ครับพี่น้อง ทุกคนฟังเบิ่ง ทุกคน FC ทุกคนเขามีการพิจารณาได้อย่างดี จิตวิญญาณ การวิเคราะห์ ทุกคนเขามีความฉลาดของตัวเองในตัว อันไหนถูก อันไหนผิด FC ทุกคนทั่วประเทศทั่วไทย เขารู้คนไหนจริงใจ คนไหนไม่จริงใจ ผมพูดเสมอว่าผมพร้อมที่จะปกป้อง จริงใจคือจริงใจ นี่คือความสุดยอด อยู่ตรงไหนก็รักอุ๋งอิ๋ง อยู่ต่างประเทศก็รักอุ๋งอิ๋ง อยู่ในประเทศไทยก็รักอุ๋งอิ๋ง ช่องน้อยๆ อยู่ต่างจังหวัดก็รักอุ๋งอิ๋งคือกัน พร้อมที่จะสนับสนุนเหมือนกัน หัวใจเดียวกัน รักกันไว้ ไม่ทะเลาะกันดีที่สุด สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ